ว่าเพื่อไทยทำได้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ พี่น้องครับ ไม่ว่าวันนี้พี่น้องจะฟังอยู่ที่ลานคนเมืองณตอนนี้ หรือว่าพี่น้องจะอยู่จุดไหนของผืนแผ่นดินไทย พรรคเพื่อไทย จะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนเสมอ เพราะจิตวิญญาณ เราไม่เคยเปลี่ยน พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับ พี่น้องครับ ยี่สิบสี่ ปีมาแล้ว เห็นภาพวันนี้ทำให้ผมนึกถึง อดีตที่ผ่านมา ในวันที่พี่น้องหมดหวัง ในวันที่คนไทยล้มละลายจากพิษเศรษฐกิจ มีพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองนี้เติบโตขึ้นมา ไม่เคยฟังเสียงใครนอกจากเสียงประชาชนพรรคไทยรักไทยก่อตั้งขึ้นมาครับ ประชาธิปไตยเป็นสิ่งสำคัญ แต่จะมีพรรคการเมืองไหน คืนประชาธิปไตยมาสู่ความเป็นมนุษย์ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ต่อเนื่องมาถึงพรรคเพื่อไทย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ต่อเนื่องมาถึงยศชนัน สามสิบ บาท เอ ไอ ขอปรับหมวดลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะอยู่ไม่ถึงจบนะครับ ทุกคนก็มองแล้วเอ้ยสามสิบ บาท เอ ไอ ยศชนันเล่าให้ฟังหน่อยคืออะไร ได้เลยครับ พี่น้อง สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนี่ยแน่นอนว่าเราจำเป็นต้องไปบางที่ แต่ในขณะเดียวกัน สามสิบ บาทรักษาทุกที่ เราเจ็บป่วยที่ไหนเราไปที่นั่น แต่ขณะเดียวกันคุณหมอเขาไม่เคยรู้จักเรามาก่อน การที่คุณหมอไม่มีข้อมูลของเรา นั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถวินิจฉัยได้อย่างชัดเจน และก็ไม่รู้ว่าจะให้ยาอะไร เรื่องนี้ปล่อยไม่ได้ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำต่อเนื่อง การเชื่อมโยงข้อมูลทางการแพทย์ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คืนความสุขให้พี่น้อง คืนสุขภาพดีให้พี่น้อง คนไทยป่วยต้องรักษาให้ดีที่สุดครับ พี่น้องครับ นอกจากเรื่องประชาธิปไตยเพื่อสุขภาพ หลายคน มองว่ารัฐบาล เราเก็บอำนาจไว้ที่ศูนย์กลาง พรรคไหนที่คืนอำนาจกระจายอำนาจลงท้องถิ่น กองทุนหมู่บ้านพรรคไทยรักไทยครับ สืบเนื่องมาที่พรรคเพื่อไทยกองทุนพัฒนา เอส เอ็ม แอล ครับ แน่นอนครับรอบนี้ พรรคเพื่อไทยยศชนันทำต่อครับ คืนความสุขคืนอำนาจตัดสินใจคืนเงินกลับไปสู่ท้องถิ่นครับ พี่น้องประชาชนครับ ขนาดเราทำดีขนาดนี้ ยังถูกยุบถูกยุบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ด้วยสไตล์ผมคงไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้นะครับ ขออนุญาตข้ามไป หัวหน้าจัดการไปแล้วนะครับไม่เป็นไรครับหัวหน้าระวังหลังให้อยู่ตอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ พี่น้อง มีปัญหาต่างๆมากมาย วันนี้เรานำเสนอเรื่องยกเครื่อง ประเทศไทยทำไมต้องยกเครื่อง หลักๆแล้วตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ไหน ดูไม่ออกนะฮะ ทุกคนเป็นหนี้ หลายคนมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ หลายคนมีปัญหาทางด้านสังคม หลายคนเกิดปัญหาจากยาเสพติด ไม่รู้จะเริ่มแก้จากตรงไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่แก้มีอย่างเดียวคือยกเครื่องประเทศไทย แล้วจะเป็นใครไม่ได้นอกจากเพื่อไทยทำได้แน่นอนครับ พี่น้องครับ ตามสไตล์ของผมขออนุญาตเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าทำยังไงนะฮะ ตอนนี้ทนนิดนึงนะครับอาจจะไม่มันมากแต่ขออนุญาตสรุปคอนเซ็ปต์ รวมนะครับให้คนไทยนะครับได้ฟังเลคเชอร์นะครับกลางศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเอาไม่เอาครับ รับรองครับจะพยายามทำให้ง่ายที่สุดครับ พี่น้อง เราจะเป็นต้องเคลื่อนประเทศ กลุ่มแรกที่เราต้องดูแลคือกลุ่มพี่น้องรากหญ้า การเคลื่อนพีระมิดพี่น้องจะไปเคลื่อนที่ยอดไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันถล่ม เราต้องเคลื่อนที่ฐานก่อน รดน้ำต้องรดที่ไหนครับ รดที่รากใช่ไหมครับไม่ใช่รดที่ใบ และนั่นคือปรัชญาการแก้ปัญหาของพรรคเพื่อไทย ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้และ ขยายโอกาสครับ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส บางคนมองว่าเป็นประชานิยมแต่เขาไม่เข้าใจนี่คือการแก้ปัญหาที่สาเหตุครับ นี่คือการแก้ปัญหาที่มองจิตใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ พี่น้องครับมันไม่เหมือนเลคเชอร์แล้วครับตอนนี้ แน่นอนครับเรื่องของการปลดหนี้นะครับพี่น้องวันนี้ หนึ่งร้อยบาทที่เราได้รายได้ออกมา แปดสิบแปดบาทต้องไปใช้หนี้เหลือสิบสองบาท ใครจะอยากจับจ่ายใช้สอยไม่มีครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ หากไม่ปลดหนี้ไม่มีคนจับจ่ายใช้สอยพ่อแม่พี่น้องไม่มีคนซื้ออาหาร พอไม่มีคนซื้ออาหารก็ไม่ได้ไปรับของจากแหล่งผลิตแหล่งผลิตก็ต้องปิดไปเศรษฐกิจก็ไม่หมุนเวียนเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำคือการล้างหนี้ทั้งระบบปรับโครงสร้างหนี้ครับ พี่น้องเรื่องของการลดรายจ่ายกับเพิ่มรายได้ต้องทำไปขนานกับการปรับโครงสร้างหนี้ หลายคนพูดถึงเรื่องนี้ว่า ทำไมปรับแค่หนี้อย่างเดียวจะเสียนิสัยไหมไม่มีครับเราปรับโครงสร้างหนี้แล้วเราต้องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้พี่น้องประชาชนครับ ค่าไฟ สามจุดเจ็ดศูนย์ บาทบางคนปรามาสแต่นี่คือการปล่อยอิสระพลังงานสะอาดเพื่อพี่น้องประชาชนหายใจได้คล่องขึ้นครับ พี่น้องครับรายจ่ายคนเรามาจากไหน รายจ่ายคนเรามาจากการจับจ่ายใช้สอยอย่างแรก อย่างที่สองเรื่องที่อยู่อาศัย อย่างที่สามเรื่องคมนาคมขนส่ง บ้านเพื่อคนไทยเอาไหมครับ รถไฟฟ้ายี่สิบบาทเอาไหมครับ ผมไม่รู้นะว่าหลายคนเขาบอกว่าเรื่องนี้จะทำได้ไม่ได้ แต่พอฟังท่านสุริยะพูดแล้วพรรคเพื่อไทยทำได้แน่นอนใช่ไหมครับ พี่น้องครับ อย่างแรกเราช่วยพี่น้องรากหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลืออีกสามอย่างครับพี่น้องไม่ต้องห่วง <laughs> ได้ฟังเลคเชอร์หนำใจครับวันนี้ <laughs> ต่อไปครับ คือเรามองประเทศเป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดิมก็ต้องรักษาไว้สามเสาหลักประเทศไทยต้องไม่ทิ้ง เกษตรกร อุตสาหกรรมและภาคบริการครับ พี่น้องหลายคนบอกว่าฉันทำ เอส เอ็ม อี ยศชนันช่วยอะไรได้ไหม พี่น้องครับ เอส เอ็ม อี อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีความต้องการจากภาครัฐ และสิ่งนี้เองเราควรที่จะส่งเสริมความต้องการจากภาครัฐสนับสนุน Made in Thailand วันนี้ถ้าเราต้องการรักชาติต้องรักผลิตภัณฑ์ไทยต้องรัก เอส เอ็ม อี ไทยต้องรักสตาร์ทอัพไทยครับ พี่น้อง เรื่องของการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของภาคบริการ วันนี้ผมมีสองนโยบายขอพูดนโยบายที่หนึ่งเพิ่มเติม พี่น้องครับ หลายคนผมเคยไปทำนิทรรศการของภาคอีสานหลายคนเดินทางไปต่างประเทศ หลายคนไม่เคยเจอกับพ่อแม่เขา หลายคนรอคอยการกลับมาของพ่อของแม่ แล้วทิ้งลูกไว้คนเดียวอยู่กับปู่ย่าตายาย เขาไปเติบโตที่ต่างประเทศ ทุบหม้อข้าวหม้อแกงไปตรงนั้น สิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องวันนี้ถ้าเราเห็นร้านอาหาร เราจะเห็นร้านอาหารเกาหลี เราจะเห็นร้านอาหารญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลย เกิดขึ้นมาแบบนี้ทำให้เรามีความจำเป็นต้องอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น อยากไปเที่ยวเกาหลี อยากรู้วัฒนธรรมเขาเป็นยังไง แล้วทำไมวันนี้เราไม่สนับสนุนคนไทยที่เขาดิ้นรนและพยายามไปเกิดไปเติบโตที่ต่างประเทศครับ ผมขอเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยเปิดนโยบายแรกพรรคเพื่อไทยเพื่อคนต่างประเทศ สินเชื่อเพื่อทำธุรกิจในต่างแดน เป็นหน้าต่างให้กับประเทศไทยขายสินค้าให้กับคนทั่วโลกครับ พี่น้องต่างแดนดูอยู่ครับพรรคเพื่อไทยไม่เคยทอดทิ้งประชาชนครับ ไม่ว่าวันนี้เขาอยู่ที่ไหน ไม่ต้องอยู่ประเทศไทยขอแค่มีหัวใจคนไทยเราช่วยทุกคนครับเริ่มเหนื่อยแล้วครับพี่น้อง ไปกันต่อครับ เข้าเกียร์สี่ต่อครับ ยังไม่ถึงเกียร์ห้า พี่น้องครับ วันนี้สำคัญที่สุดคือความปลอดภัย แน่นอนว่าภาคบริการเราพูดถึงไปแล้ว การที่ทำให้ตำรวจมีสายตามีข้อมูลด้วยการใช้ เอ ไอ for All เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจำเป็นที่จะต้องทำและเราทำมาแล้ว และเราพร้อมที่จะทำต่อทันทีครับ นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัย ทุกคนอยากมาเที่ยว พ่อแม่พี่น้องมีความต้องการในการขายสินค้าขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ แน่นอนพ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะประกอบกิจการได้ เราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา ดึงดูดการลงทุนเข้ามาทำให้บริการเราเป็นบริการที่มีมูลค่าสูงขึ้น เพราะฉะนั้นอย่างที่สามคือการต่อประกอบและสร้างเครื่องยนต์ใหม่ วันนี้พี่น้องเกษตรกรขายผักต่างๆ จะดีกว่าไหมถ้าผักนั้นมีมูลค่าเพิ่มขึ้นพันเท่าหมื่นเท่า เปลี่ยนการเกษตรเป็นยาสมุนไพรครับ เปลี่ยนอาหารเป็นยาครับพี่น้อง สร้างยาสร้างชาติครับ พี่น้องครับ นอกจากเรื่องของอุตสาหกรรมแล้วเรื่องบริการ สิ่งที่คนไทยเก่งก็คือการรักษาทางการแพทย์ การเปิดโอกาสถึงอุตสาหกรรมเวลเนส การเป็นศูนย์กลางของการแพทย์ เป็นสิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทย คนไทยต้องได้รับการรักษาที่ดีที่สุด ต้องเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ครับ สร้างรายได้ให้ภาคบริการมากกว่าการท่องเที่ยวขึ้นไปอีก เติมเงินในกระเป๋าพี่น้องประชาชนครับ พี่น้องครับ สุดท้ายเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ภาครัฐเราต้องดูแล แน่นอนเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน เรื่องความมั่นคง เป็นสิ่งที่เราพูดถึง และความมั่นคงพี่น้องทหารต่างๆ อยู่ในหัวใจของพรรคเพื่อไทยครับ พี่น้องครับผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง คอร์รัปชันไม่หมดไม่เลิก ยาเสพติดไม่หมดไม่เลิก ทุนเทาไม่หมดไม่เลิกครับ ได้ยินแล้วนะครับทุกคนไม่จบไม่เลิกครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งนโยบายที่เรายังไม่เคยเปิดที่ไหน ในเวลาที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเดินทางไปในหลายๆจังหวัด ได้มีโอกาสเดินทางไปในหลายๆที่ในเขตกรุงเทพมหานคร และที่ผ่านมาผมเพิ่งไปลงพื้นที่ที่คลองเตย พี่น้องครับ วันนี้เรามาอยู่กันได้ที่นี่ พี่น้องเชื่อไหมครับว่ามีคนไทยกลุ่มหนึ่ง เขาไม่คิดด้วยซ้ำว่าวันนี้เขาจะถามถึงอนาคตไปทำไม เพราะเขายังถามถึงข้าวมื้อต่อไปอยู่เลยครับ เราคนไทยครับพี่น้อง เราช่วยคนไทยด้วยกันได้ไหมครับ เราช่วยคนไทยด้วยกันได้ไหมครับ พี่น้องครับวันนี้เราสร้างรายได้จากสิ่งที่เราพูดถึงมาแล้ว ทำไมเราจะไม่ช่วยคนไทยด้วยกัน หลายคนเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับ หลายคนเคยเป็นแกนหลักของบ้าน เกิดอุบัติเหตุ เกิดโรคร้ายเข้ามา เขาไม่สามารถกลับมาเคลื่อนไหวได้ เขาไม่สามารถกลับมาเดินได้ บางคนสูงอายุ บางคนไม่สามารถทำงานได้ คุณตาคุณยายอยู่ด้วยกันสองคนที่บ้าน และนี่คือสิ่งที่ผมยังเห็นอยู่ และยังอยู่ในประเทศไทย หากเราเป็นรัฐบาล สิ่งนี้เรายอมให้เกิดขึ้นไม่ได้อีกแล้วครับ พี่น้องครับ สามจุดสี่ ล้านคนของคนไทยตอนนี้ยังเป็นคนที่มีรายได้ต่ำ ต่ำกว่าเส้นความยากจนที่ สามพัน บาทต่อเดือน นี่หมายถึงต่อวันเขามีรายได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท และหลายคนไม่ได้เจตนาจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น ดังนั้นผมขออนุญาตสานต่อสิ่งที่พรรคไทยรักไทยเคยทำมา คือทำสงครามกับความยากจนในทุกรูปแบบครับ และวันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมประกาศนโยบายว่าหากเราได้เข้าไปเราประกาศทันที คนไทยต้องไร้จนครับ ผมขออธิบายอีกนิดนึงนะครับ เหมือนเป็นอาจารย์อีกแล้วครับ กลับมาที่กลไก เฮ้ย ยศนันท์พูดมาขนาดนี้ทำยังไงอะ บอกหน่อยอยากรู้แล้วนะ เราจะมีกลไกให้ประชาชนแสดงรายได้ แสดงรายจ่ายขึ้นมา หากเขามีรายได้สูง เขาประกอบกิจการอยู่แล้ว สิ่งที่เราจะทำก็คือ เอ ไอ ระบบหลังบ้าน จะให้โอกาสเขาในการที่เขาเข้าถึงสิ่งต่างๆที่ภาครัฐต้องการ เติมกระเป๋าเงินเขาทำให้เขามีรายได้ดี มีรายได้สูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน หากคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน เราจะเติมเงินกลับไปให้เต็ม สามพัน บาทต่อเดือนครับ เพื่อพยุงครอบครัว พยุงทุกคนไม่ต้องให้ลูกหลานเป็นห่วงเป็นกังวล ลูกหลานทำธุรกิจไปข้างหน้าได้เลยครับ พรรคเพื่อไทยจะดูแลเองครับ พี่น้องครับ และสิ่งเหล่านี้เราพร้อมที่จะประกาศทันที ว่าหากเราเข้าไป คนไทยต้องไร้จนและไร้จนอย่างยั่งยืนครับ พี่น้อง ถ้าเรารู้ว่าคนจนอยู่ที่ไหน เรารู้ว่าเขาจนเพราะอะไร เรารู้ว่าเขาเจ็บป่วยอยู่ที่ไหน เรารู้ว่าเขาติดเตียงอยู่ที่ไหน รัฐบาลสามารถช่วยเหลือได้ แต่แค่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นนโยบายนี้คือการดูแลพี่น้องประชาชนให้ถึงที่สุดในสายตาของประชาชนด้วยหัวใจความรักประชาชนครับ ไม่มีสิ่งอื่นใดแอบแฝงครับ พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับ และถามว่าวันนี้ทำไมเราถึงมั่นใจว่าเราทำได้ ทุกคนดูข้างหลังผมครับ วันนี้เรามีพี่น้องพรรคไทยรักไทย กลับมาอยู่กับเราครับ เรามีพี่น้องพรรคเพื่อไทยมากประสบการณ์ก็ยังอยู่กับเราไม่ได้หายไปไหนเลยครับวันนี้ และเติมเต็มคนรุ่นใหม่ของพรรคเพื่อไทยก็เข้ามาอยู่กับเราครับ พี่น้องครับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นวันเลือกตั้ง แต่สำหรับพวกเรามันคือวันแห่งความหวัง วันที่จะเปลี่ยนประเทศไทย วันที่จะยกเครื่องประเทศไทยไปตลอดกาล ยกเครื่องประเทศไทย เพื่อไทยทำได้เลือกทั้งคนทั้งพรรคครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องที่เคารพครับศาสตราจารย์ดรยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยเบอร์อะไร เพื่อไทยเบอร์อะไร เลือกเพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงดังๆ ดังๆ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านแล้วพบกันในวาระต่อไปกับการรณรงค์หาเสียงลงพื้นที่พบปะประชาชนและเปิดเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยไปทั่วประเทศ เชียร์อาจารย์เชนไหม เบอร์อะไร เบอร์อะไร พี่น้องที่เคารพครับพรุ่งนี้ชาวจังหวัดเชียงใหม่ เจอกันตั้งแต่เช้านะครับทีมงานก็ขออนุญาตที่จะส่งพี่น้องเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพในคืนนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ พี่น้องครับวันนี้ แพทองธารชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีก็มา หลายต่อหลายคนก็มานายกอิงอยู่นี่พี่น้อง นี่เป็นเวทีปราศัย ของพรรคการเมืองที่กำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ ยุติการปราศัยแต่คนเชียร์เพื่อไทยยังไม่เลิกลา เวทีปราศัยยุติแต่พี่น้องยังประจำการกันอยู่หน้าเวทีเช่นนี้ อบอุ่น ทรงพลังและมากด้วยความหมายครับพี่น้อง ขออนุญาต ส่งพี่น้องตรงนี้เลยนะครับ เอาย้ำนโยบายหน่อย เอาสสกรุงเทพมหานครผู้สมัครทั้งสามสิบสามเขตมาเจอกองเชียร์หน่อย ผู้สมัครบัญชีรายชื่อมาเจอกองเชียร์หน่อย เอาเชียร์ใครจับไม้จับมือให้กำลังใจกันได้เลย เอาจักรภพเพ็ญแขอยู่นี่ หลายหลายคนอยู่ที่นี่นะครับเอา สอสออิ่มอยู่นี่สอสออิ่มอยู่นี่ พี่น้องครับจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังส่งพี่น้องอยู่ตรงนี้